สบายดีทุกคน
แค่ได้คำตอบ
ตลาดบ้านกวนควายเนาะ
โดย
โดย
นะ อยู่นี่มันบ่มีไข่มดแดงเหรอ
บ่มี เจ้ายังเคยออกมาอ้าย
บ่มีมันนี่อายเอ้ย
อ๋อยังบอกมา ยามได้สามีเฮ็ด
ยามนี่แหละมันหักเจ้ายังทันออกมา
ไหม
เออเฮ็ดหยังบ่ทันออก
2 เดือนเพื่อ
เดือนนี้แหละ ยังบ่ทันออก
น้ำผึ้งแท้เหรอ
เออดอกแท้เขาเอาหักเจ้าเขายังไปนั่นเอาออกมาแล้วไปกินอันไปปงชบเขา
อ๋อเท่าไหร่นี่
ช่องเส
200,000ขวดละ300 300 กว่าบาท ป่าเพิ่นไปหาทางใดอยู่เทิงนี้นะ
หาอยู่วันผา
อ๋อป่าทุกคน มันจะซื้อแท้
เอาซ้อยนี่นะ
<laughs> ขวดใหญ่เนาะ กำลังสิกลับมาเรื่องเงินเลย เหลือน้อยนึกว่าเพิ่นมีไข่มดแดงว่าสิซื้อไข่มดแดงกลับ
บ่มี เจ้ายังไปแง่ยัง
มีแต่ของธรรมชาติแม่
อ๋อ อ๋อผักตบโอ้ยบ่แม่นผักหยังก็ผักนอก
นอก
ผักนอกบ้านเฮานี่คือผักอิหยังก็ใบบัวบก ป่ามะเขือเทศกับปลูกเหรอ
เนี่ยบอกวัดนั้น
เจ้าปลูกเองเหรอ
โดย
ป่า เจ้าอยู่บ้านนี้
ไม่เท่าอยู่ท่าแขกแต่ว่าไม่เท่าออก
อยู่ท่าแขกถามมา
แรกออกมาเห็นหน้าอยู่พี่
อ๋อมาเฮ็ดนาอยู่นี่เหรอมาขายนะมาปลูกอยู่นี่น้ำ
อยู่นี่เลย
พักผ่อนแล้วก็ออกมาเฮ็ดธุรกิจแบบนี้
อ๋อมาอยู่พี่เลย อ๋อมาเฮ็ดธุรกิจแบบนี้เลย ดีแฮง ป่า คน
เท่าละ
ที่แถวผ่านมานี่คือ บ่มีหยังขายเบิดเลย บ้านนะ มากยังสานี่
มักป้าง
ฝา
หมักฟาง
โดย
หมักฟาง ธรรมชาติหรือจังได
ค่ะ
โอ้เพิ่นมีเกลือแจ่วให้พร้อม
เออ
<laughs> ป่ามีฮอดเขียด
เหี้ย
ปลาข้อปลาข้อมาได้ไส สาเอาบ่ หรือหวาน
ซะเราซะเอา
หนองสาเจ้า
โดย
โอ้ ป่ามีหยังก็มาขายเนาะเว้ย สะออนเพิ่นแท้บรรยากาศก็กำลังดี ปลายเดือนนี่แหละเนาะเฮ็ดแม่นเนาะ
เออเดือนนี้แหละเออ
เฮ็ดหยัง
ยังบ่ทันเลย
คนจะหาโต๊ะ
ฝนตกนี่
อ๋อเฮ็ดละโงกบ่
เฮ็ดละโงกเฮ็ดดินเฮ็ดละโงกเฮ็ดดิน
เฮ็ดละโงกก็มี เฮ็ดดินก็มี
โอ้ปลายเดือน
เฮ็ด ยังแหละ
นี่แหละจักหน่อยนี่แหละเนาะ
เออ
เอาพอมาบ่ทัน
ความฟัง
แต่ก่อนเราก็มาซื้อพวกเฮ็ดละโงกเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดหยังอยู่นี่เต็มเลยแต่ก่อน ปีเมื่อกี้นี่ที่ผ่านมาแต่ว่าอันนี้เรายังมาบ่ฮอดยามมัน
เออ
อีกจักอาทิตย์2 อาทิตย์ก็เต็มเลยเนาะนี่เนาะ
เออ
เฮ็ดเนาะทุกคน
ฝั่งนู้นเหรอลูก
อยู่พุ่นครับ อยู่สกล
กุลครนี้
แม่น อืม
ใช่แค่ห้องนี่แหละสกลนคร
แม่นครับ ผ่านไปผ่านมาว่านึกว่าเป็นขายไข่มดแดง แต่ว่า มาแต่ก่อนก็มาแวะซื้อเห็ดละโงกเห็ดเพิ่งอยู่นี่เห็ดปวก แต่พอได้กินแล้วอยู่ฝั่งพุ่น มันบ่ค่อยมี
บ่มีบ่
มีอยู่มันมีในตลาด <laughs> บ่ได้อยู่ในป่ามันก็บ่ได้ไปหาเนาะหามันก็บ่ได้หลาย เออพอได้ซื้อแต่นี้กลับนะครับ แต่ละรอบ
มาเรื่อยๆบ่ลูก
มาคู่เดือนครับ มาเลาะมาเที่ยว นี่ทุกคนบรรยากาศไอ ตลาดบ้านกวนควายนะครับพอ ตอนเรามาแวะพักอยู่นี่นะครับ เป็น บ่อนพักรถที่ดีมากเลยนะครับ พามาชมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสิเดินทางต่อนะครับ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ